สวัสดีครับสำหรับสายเพนียดวันนี้มาดูเพนียด อันนี้คือเถนนะครับ นี่ครับ เถนสองหน้าครับผม นี่คือเถนสองหน้าพร้อมส่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ไปยโสนะครับผม นี่ครับเถนสองหน้าครับ นี่ครับ เถนสองหน้าสวยๆเลยครับเนียนๆเลยนี่ครับ ดูระบบกลไกนี่ครับ ล็อกแค่นี้ครับ นี่ครับสองหน้ามาดู ข้างหลังครับนี่ก็คือชานครึ่ง เถนสองหน้าชานครึ่งครับผม นี่ครับ ระบบมันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ข้างหน้าเข้าข้างหลังก็ตีได้ครับนี่คือหลอกครับ ข้างนี้จะเป็นหน้าสั้นสำหรับหลอก นี่ครับ นี่คือเถนสองหน้าครับเนียนๆ โอเคครับผม ดูตัวต่อไป ดูตัวต่อไปนี่เถนสองหน้าครับผม ตัวถัดไป ที่ทำงานก็ลกๆอะ ตัวต่อไป เป็นชานเดียวครับดอกบัวไอ้หลังสวยครับ สวยมากๆครับนี่ครับ สวยมากๆเลย นี่ครับ อะไรวะ ยุงกัดสองตัวสามตัว อะไรวะยุงกัด นี่ครับ ดูระบบกลไกนี่ ก็ดูตามภาพครับ สนใจก็ทักมาครับ ทำตามออเดอร์ครับตามลูกค้าสั่งสนใจก็ทักได้ครับผม นี่ครับ พร้อมส่ง3ตัว อีกตัว อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นชานเดียวนี่ครับ อันนี้ก็ชานเดียวนี่ครับ ระบบเดียวกันครับอันนี้ชานเดียวครับผม นี่ครับสวยครับเนียนๆเลย นี่ครับ เหมือนกันครับระบบกลไกกดปล่อยล็อกครับไม่ยากนี่ สนใจก็ทักได้ครับ2ตัวอันนี้ชานเดียว ความยาวเท่ากันหมดนะครับ80อันนี้ก็คือเถน อันนี้คือชานครึ่ง อันนี้ชานครึ่งยังไม่เสร็จนะครับอันนี้คือชานครึ่งยังไม่เสร็จ ยังไม่ลงรายละเอียดยังไม่แกะลายนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นหน้าอกไว้ นี่ครับพร้อมขึ้นอันนี้ก็นี่อันนี้พร้อมขึ้น อันนี้ก็คือพร้อมขึ้นทั้งนั้นเลยครับผม พร้อมขึ้นอีก3ตัว4ตัวครับงาน นี่ครับเห็นชัดไหม3ตัว ลาไปด้วยเถนครับ ลาไปด้วยเถนชานครึ่งครับผม สนใจก็ทักได้ โอเคครับสวยไม่สวยก็ตามรูปครับ เนียนไม่เนียนตามรูปครับการเข้าลวดครับผม โอเคครับ